ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผม เอาพี่น้องเพิ่น ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวมาลองหน้างานนะครับ มาหอดหน้างานเลยครับผม โอ้เทอร์โบใหม่เป็นยังไงครับ เออ โอ้ บ้า โอ้ ล่นแผ่นดินไปคือกันพี่น้องเลย โอ้ พี่น้องว่าแห้งบ่ครับผม ช่างป้อมเทอร์โบนะครับรับจบ เกาะโบแล้วก็ใส่กองแห่งเลดนะครับ แต่ว่าเป็นกองล็อกกี้นะครับผม หน่วยใหญ่เนี่ยจักหน่อยนะครับ โอ้ดันเกียร์สองครับป่านโอ้ บาโช เออ รถนี่เจ็ดหาอยู่ครับแต่ว่าคนนี่ร้อยแปดนะครับผม <laughs> เออ โอ้ ไงจนบ่เห็นรถพี่น้องเอ้ย คุณตรบอบอวนนะครับ อ้ายเราคือสิถือใจนะครับผม อ้ายจะคล้องรถเรานะครับ โอ้ เบิ่งครับเบิ่ง อ้ายสองนะครับนี่ เออ มา โอ้ สบายสบายครับ ไปแบบล้นๆนะครับผม ไปอยู่ทางผุนบ่ได้พี่น้องมันไงนะครับผม เฮ็ดแล้วก็มาลองเลยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวสิถามความรู้สึกนะครับผม <laughs> ตัวนี้แมคโครซับไว้แล้วนะครับอ่าเราก็มาเหมา เฮ็ดแล้วเอามาลงหน้างานเลยได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลองนะครับเอามาลงหน้างานเลยครับผม โอ้ ผ่านบ่ครับผ่านบ่ ชุดนี้เห็นเพิ่นว่าสามสิบห้าใบเท่าบ่ครับ หรือจังใดผมก็บ่แน่ใจนะครับจังใดก็ ไปสนใจก็ ลองสอบถามเพิ่นได้นะครับผม โอ้ เป็นตาแห้งของเพิ่นเด้อครับพี่น้อง ขุนดันเมืองปทุมราชนะครับผม โอ้สายโหด เพิ่นมาติดอยู่อำเภอปทุมราชนะครับมันบ่ไกลผมก็เลยเพิ่นว่าให้มาเล่นน้ำนะครับ ก็เลยได้มาเล่นนะครับผม โอ้รถถึงได้พันสองร้อยกว่าชั่วโมงนะครับผม โอ้ลมแห้งเลยพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้ว เบิ่งครับเบิ่งมันสิหอบหินมาอีกแล้วครับผม โอ้ลมแห้งเลยครับได้ยินเสียงคนอยู่บ่พี่น้องเอ้ย โอ้ เออ โอ้ยมาแห้งนะครับ พี่น้องว่าผ่านบ่ครับ ผ่านบ่ครับผ่านบ่ โอ้ผมว่า คักของเพิ่นอยู่ครับ ทราบผมว่าคักของเพิ่นอยู่นะครับผม <laughs> เจ็ดหาจากแรงนี่ต้องติดต่อสอบถามเพิ่นได้นะครับผม เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ ว่าแม่นแปดแปดเท่าคือกันครับผม ดีบ่ดีแห้งกว่าแปดแปดเท่านะครับ โอ้ ได้การครับได้การ สุดยอดครับสุดยอด เพิ่นไปติดขั้นใดแห้งขั้นนั้นเอาโลดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ไปอีกแล้วครับผม โอ้ สุดจัดครับสุดจัด แห้งเป็นตาหนายครับจ้าผมอยู่ตารางได้ล่ะ เดี๋ยวสิพาไปถามเจ้าของรถเพิ่นอยู่นะครับ ข้าวเดียวครับสิแล้วล่ะครับผม โอ้ รายการแห้งนะครับผม โอ้ เสียงหอนนี่ครับโอ้ได้การแห้งนะครับผม อยู่ใกล้บ่ได้ครับไงหลายนะครับผม เทิงไงเทิงลมพี่น้องเอ้ย อ๋อซับสองแล้วครับ โอ้ แจ๋วครับเนี่ยนี่ เดี๋ยวจะพาไปสัมผัสกันครับ ครับ เจ็ดห้าศูนย์แปดนะครับ เป็นยังไงแห้งกว่าเก่าหรือขี้ลายกว่าเก่าครับ <laughs> ห่วยเพิ่มเงินให้อีกให้เพิ่นอีกนะเด้อไอ้ <laughs> โอ้ แห้งกว่าเก่าหลายอยู่บ่ครับ
เกียร์น้อยเดียวในที่เดียว
โอ้
ลองเปลี่ยนสไตล์ขี่เบิ่ง เพราะว่าตอนนี้กำลังเรามีแล้ว เรา
แม่น
เรา เราบ่ต้อง เราบ่ต้องรอบติดขนาดนี้
ครับ
บ่บ่ต้องเลี้ยงเลี้ยงบ่ต้องเลี้ยงรอบตลอด
ก็ได้จั่งซี้นะครับ ครับ บ่ต้องเลี่ยงรอบตลอดถึงขนาดนี้ก็ได้
มันจังบ่เปลืองน้ำมันเจ้าให้เจ้าเลี้ยงรอบตลอดเปลืองน้ำมันเนี่ย
แม่น
เพราะว่า
ไอ้ครับให้เบิ่งเป็นบุญตานะครับ
แม่นสไตล์ครับ
โอ๊
<laughs>
ย
เพราะสไตล์เจ้าต้องไปบอกกับจานไก่
เออ
ไอ้ครับให้เบิ่งในที่ครับ
นะมัน
ก็ได้เป็นบุญตา
ผมก็ยังขี่บ่เป็นอยู่
โอ้
<laughs>
บ่ก็เราเลี้ยงรอบตลอดมันก็สิเปลืองน้ำมันนะ อ๋อครับธรรมดาเนี่ยเอา
ครับผม
คือว่าเราเคยผู้เคยเนี่ยน่ะ
นะครับมาสอบถามสัมภาษณ์เจ้าของรถเพิ่นนะครับ แห้งกว่าเก่าหลายแท้บ่อ้าย
แห้งแห้ง
โอ้
เมื่อกี้ในร่องเกียร์สองบ่ครับ
อัดกองให้เบิ่งแน่น่ะอ้าย เอาเกียร์สองมาถอนเอาเอามาถอนไว้จักสองสามกองมันสิรูดมาได้จ้ะบ่
เอออัด ต่อกองเนาะ
<laughs> โอ้ จักมันแหะว่ามันแห้งแนวเฮ็ดแตะดนยังไข่ว่าบ่จัก <laughs> เอาเพิ่นไปลองใหม่พี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นอัดกองให้เบิ่งนะครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นอัดกองให้ชมนะครับ โอ้ เบิ่งครับเบิ่ง เออเพิ่นสิดันเกียร์ใดนะครับ โอ้มาถอยไปไกลแท้ปะ เพิ่นเหมา สองพัน นะครับ เอารถมาล่องสิแล้วล่ะว่าซั่นอ้ายแล้วว่า โอ้ เอามาเต็มพิกัดเลยครับผม โอ้ เต็มคาราเบล <laughs> โอ้แห้งครับแห้งแต่ผมบ่ได้ครับผมก็ยังว่ามันแห้งนะครับผม เจ็ดหาไม่กอโบกอหยังนี่ผมก็ว่า ถ้าแม่นมวยก็ซกกันได้นะครับก็แปดแปดนะครับผม แต่ประหยัดต้นทุนไปหลายบาทนะครับผม ก็มาติดโบก็เบิดบ่กี่หมื่นเองนะครับผม เออ อัดสองมาแล้วครับ เออ พี่น้องว่าผ่านบ่ครับผมตัดสินใจซอยผมนะครับ โอ้ยแต่ว่าผมว่าผ่านนะครับผ่าน เงินสองสามหมื่นนะครับ กับแลกกับรถแห้งนะครับคือว่าล่ะพี่น้อง ถ้าคนบ่มักแต่งเพิ่นก็สิบ่เข้าใจนะครับ โอ้ เออ บ่เบิดเลยพี่น้องเลย บ่เบิดนะครับบ่เบิด ใจยาวแห้งครับใจยาวแห้ง โอ้ได้การครับได้การ โอ้ใจยาวแห้งนะครับผม เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ